วันนี้นะครับเรากำลังจะพามาดูห้องพิเศษนะครับ สังเกตจากสีที่วิ่งเข้าไปนะฮะโอ้โห ปั๊บ เป็นการผ่านของสีนะครับเป็นการผสมสีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แวบ สังเกตด้านหลังครับอ้าวกลายเป็นสีเขียวกับเหลืองไปแล้วครับ มันมหัศจรรย์มากครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้มาดูผ่าน ทางด้านนี้ครับ สีเปลี่ยนไปอีกแล้วครับเป็นสีม่วงครับ มันน่าอัศจรรย์มากครับ พาวนอีกทีครับ เวฟเวฟเวฟครับโอ้โห สีเขียวสีเหลืองครับ